สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องมอ.ปัตตานี เสนอรายการ สืบสานภาษามลายู
อัสสลามุอะลัยกุม salam bahagia para pendengar sekalian สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการสืบสานภาษามลายูสนับสนุนรายการโดยสำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องมอ.ปัตตานีร่วมกับสถานีวิทยุแห่งนี้กับดิฉันรอฮานีเจนาราเป็นผู้ดำเนินรายการ
และดิฉันสุรยาจามจุรี จากฝ่ายส่งเสริมและเผยแพร่สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องมอ.ปัตตานี มาร่วมเรียนรู้ภาษามลายู พร้อมๆกับคุณผู้ฟังค่ะ
ในปีนี้รายการของเราจะพาคุณผู้ฟังไปเรียนรู้ภาษามลายูพร้อมๆเรียนรู้โลกมลายูของคนมลายูประมาณ300ล้านคนในประเทศอาเซียนที่เรากำลังจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ค่ะ
คุณผู้ฟังคะ ประเทศสิงคโปร์มีนโยบายในการพัฒนาเศรษฐกิจสังคม โดยการรักษาแล้วก็อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ให้มีความสะอาดสวยงาม เพราะว่าสิ่งเหล่านี้นะคะ มีผลในทางบวกต่อการพัฒนาเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว ที่ไม่น่าเชื่อแล้วก็แตกต่างกับ พื้นที่บ้านเราอย่างมากนั่นก็คือ ประเทศสิงคโปร์ห้ามครอบครอง เล่น หรือแจกจ่ายดอกไม้ไฟที่เป็นอันตรายนะคะ อย่างเช่น ประทัดจรวด หรือดอกไม้ไฟประเภทอื่นๆด้วย เพราะมิฉะนั้นแล้วเนี่ยจะต้องเสียค่าปรับไม่เกิน 5,000 ดอลลาร์สิงคโปร์ หรือประมาณแสนกว่าบาทนะคะ หรือถูกจำคุกไม่เกิน 2 ปี หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ ก็ถือว่าเป็นกฎหมายที่ดีมากนะคะ
ค่ะสำหรับดอกไม้ไฟนะคะในภาษามลายูก็คือ kembang api kembang api
Kembang api แปลว่าดอกไม้ไฟค่ะ
Di Singapura dilarang main kembang api. Di Singapura dilarang main kembang api แปลว่าที่ประเทศสิงคโปร์มีการห้ามเล่นดอกไม้ไฟค่ะ
Di Singapura dilarang main kembang api ที่ประเทศสิงคโปร์มีการห้ามเล่นดอกไม้ไฟค่ะ
ค่ะคำว่า larang larang แปลว่าห้ามค่ะ dilarang dilarang แปลว่าถูกห้ามค่ะ
และคำว่า kembang api แปลว่าดอกไม้ไฟค่ะ
Di Singapura dilarang main kembang api ที่ประเทศสิงคโปร์มีการห้ามเล่นดอกไม้ไฟค่ะ
คุณผู้ฟังคะ นอกจากประเทศสิงคโปร์จะมีนโยบายการรักษาสิ่งแวดล้อมในตัวเมืองให้มีความสะอาดสวยงามแล้ว ประเทศสิงคโปร์ก็ยังมีการพัฒนาระบบคมนาคมให้ทันสมัยอีกด้วย ประเทศสิงคโปร์มีระบบคมนาคมที่ทันสมัยหลากหลายแล้วก็สะดวก โดยเฉพาะรถเมล์และรถไฟใต้ดิน ทางการสิงคโปร์มีมาตรการพิเศษเพื่อป้องกันการจราจรติดขัดอย่างเช่น การกำหนดเขตจำกัดการจราจร การเก็บภาษีนำเข้ารถยนต์ในอัตราที่สูง เก็บค่าธรรมเนียมใช้ถนนไฮเวย์ หรือค่าธรรมเนียมในการใช้รถยนต์ส่วนบุคคลในเขตตัวเมืองค่ะ
ค่ะคำว่าภาษีนะคะในภาษามลายูก็คือจูไก่ จูไก่
Cukai แปลว่าภาษีค่ะ
Cukai kereta. Cukai kereta แปลว่าภาษีรถยนต์ค่ะ
Cukai kereta แปลว่าภาษีรถยนต์ค่ะ
Di Singapura, cukai kereta yang import adalah kadar yang tinggi. แปลว่าที่สิงคโปร์นั้น ภาษีรถยนต์ที่นำเข้ามีอัตราสูงค่ะ
Di Singapura, cukai kereta yang import adalah kadar yang tinggi. แปลว่าที่สิงคโปร์ภาษีรถยนต์ที่นำเข้ามีอัตราสูงค่ะ
คำว่า cukai นะคะ แปลว่าภาษีนะคะคำว่า kereta kereta แปลว่ารถยนต์นะคะ แล้วก็คำว่า kadar นะคะ kadar kadar นะคะ แปลว่าอัตรานะคะ แล้วก็สุดท้ายคำว่า tinggi tinggi แปลว่าสูงค่ะ
คุณผู้ฟังคะวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะอย่าลืมติดตามรับฟังรายการสืบสานภาษามลายูได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้วันนี้นั้นสวัสดีค่ะ
Selamat tinggal, sekian, terima kasih.
คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการสืบสานภาษามลายูได้ใหม่ในเวลาเดียวกันนี้ และติดตามรับฟังรายการย้อนหลังได้ที่ http://exten.pn.psu.ac.th